คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด Friend's เพื่อนรัก รักเพื่อน
Until Love จนกว่าเราจะรักกัน การแอบชอบหรือแอบรักใครสักคนหนึ่ง ดูเหมือนจะเป็นความรู้สึกที่แย่ เป็นเหมือนความรักที่ไม่มีทางสมหวัง แต่ว่าเมื่อคิดอีกมุมหนึ่ง การแอบรักมันทำให้เรามีความสุขใจ เราก็รู้สึกยินดี และมีความสุขกับเขาคนนั้นไปด้วย โดยที่เขาอาจจะไม่เคยรับรู้ความรู้สึกของเราเลยก็ตาม มันคงเป็นความสุขในมุมเล็กๆของคนที่แอบรัก อาเหลียง หนุ่มจีนแผ่นดินใหญ่ ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่ที่ประเทศไทย เพื่อที่จะได้ศึกษาตัวยาจีนใหม่ๆ ได้รู้จักกับประภัยลูกสาวของเพื่อนพ่อ และมนตรีเพื่อนของประภัยโดยความที่เขาเป็นคนอ่อนโยน อบอุ่น ดูแลคนรอบข้างอย่างดี จึงทำให้มนตรีแอบหลงรักอาเหลียง มนตรีสจวตหนุ่ม เพื่อนรักของประภัยตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม เขาได้รู้จักกับอาเหลียง ลูกชายเพื่อนพ่อประภัยที่มาอาศัยอยู่ด้วย เพราะความอบอุ่น อ่อนโยนทำให้มนตรีหลงรักอาเหลียงอย่างห้ามไม่ได้ แต่ประภัยคือเพื่อนรัก เขาไม่อาจจะแย่งของเพื่อนรักได้ จึงทำได้แค่แอบรักอาป้าอั๊วไม่อยากไปอยู่เมืองไทยเลย อาเหลียง หนุ่มจีนวัย20ต้นๆ เพิ่งจบมหาวิทยาลัยใหม่ๆ เขาถูกพ่อบังคับให้มาอยู่เมืองไทยกับเพื่อนสนิท ซึ่งไปตั้งรกรากที่เมืองไทยนานพอควร ไปเหอะ ไปดูลู่ทางขยายกิจการยาจีนของเรา แต่แค่3 ปีตามที่อาป้าสัญญานะ หากครบแล้วอั๊วกลับจีนทันทีนะ เออไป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 เก็บของเรือออกพรุ่งนี้เช้า ไป อาเหลียงเดินหน้าหงิกขึ้นห้องไปทันที เขาต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปที่เมืองไทย อีกหลายวันกว่าจะถึง ซึ่งเขาเองก็เบื่อแสนเบื่อ เมืองไทย สยามเมืองยิ้มอย่างที่ทุกคนเข้าใจ และมันก็จะเป็นเช่นนั้น ความสงบสุขของบ้านเมืองนี้ มันคือสวรรค์ของใครหลายๆคน เขามีอะไรกันเหรอครับ เจกอรุณ อาเหลียงที่เอ่ยถามเพื่อนรักของพ่อที่มารับเขาที่ท่าเรือ อ๋อ ประท้วงอ่ะ แต่รัฐบาลกำลังจัดการอาเหลียงเดินตามเจ๊กมาทางนี้ อย่าไปใกล้ทางนั้นนะ อาเหลียงที่เดินตามเจ๊กอรุณไปทางตรอกเยาวราช มันต่างกับเมื่อสักครู่มาก ที่นี่สงบ และมีแต่คนจีนทำให้เขาคิดถึงบ้านขึ้นมา อามาลีอาเหลียงมาแล้ว เสียงเจ๊กอรุณเอ๋ยเรียกน้ามาลีภรรยาของแกซึ่งเป็นคนไทย น้ามาลีใจดีมากๆอาเหลียงมาแล้วเหรอเหนื่อยไหมลูก เสียงหวานใจดีเอ่ยขึ้น อาเหลียงโค้งและยกมือสวัสดีตามแบบคนจีนก่อนที่จะยกยิ้มให้กับน้ามาลี แต่สายตาเขากลับไปสะดุดกับใครคนหนึ่ง ประภัยลูกมานี่สิจำเฮียเหลียงได้ไหมลูก เสียงเจ๊กอรุณเอ่ยบอกหญิงสาวแสนสวยใบหน้าหวานอาเหลียงเหมือนต้องมนต์สะกดซึ่งอาเจ๊กอรุณและน้ามาลีเองก็ไม่ได้ขัดอะไรเพราะอยากได้อาเหลียงเป็นเขยอยู่แล้วนับจากอาเหลียงมาอยู่เมืองไทยจากเดือนเป็นปีเขาทำงานอย่างขยันขันแข็ง อาเหลียงความจำดีมากเขารู้จักชื่อยาเกือบทั้งหมด จนวันนี้เขาอยากจะเรียนต่อปริญญาโทด้านแผนยาจีนที่เมืองไทย เจ๊กอรุณเองก็ไม่ได้ขัดใจอะไรเพราะจะได้ดูแลประภัยไปด้วยประภัยจ๊ะเสร็จยังเดี๋ยวรถเมล์ไม่รอนะ อาเหลียงเอ่ยเรียกหญิงสาวในชุดนิสิตน่ารัก เสร็จแล้วจ้ะเฮียหญิงสาวเอ่ยขึ้นพร้อมกับยกยิ้มหวานให้ ก่อนจะพากันเดินออกไปรอรถเมล์เฮียวันนี้ตอนบ่ายเฮียมาหาประภัยที่คณะหน่อยนะคะ ได้สิ อาเหลียงเอ่ยขึ้นพร้อมยกยิ้มหวานออกมา สาวสวยอย่างประภัยเรียบร้อยพูดจาอ่อนหวานทำให้ใครๆก็หลงรัก ช่วงบ่ายอาเหลียงที่มีเรียนเพียงวิชาเดียวสำหรับคนเรียนปริญญาโท เขาเดินมารอประภัยที่หน้าคณะบริหารหนุ่มสาวมากมายต่างยิ้มแย้มแจ่มใส อาเหลียงหนุ่มชาวจีนแท้ที่ตอนนี้พูดไทยได้เกือบ 90% เฮียเหลียง เสียงหวานเอ่ยขึ้น อาเหลียงหันมามองตามเสียงหวานก็จะหุบยิ้มเมื่อมีชายหนุ่มหน้าตาดีเดินเคียงข้างหญิงสาวมา นี่ใครเหรอ อาเหลียงเอ่ยถามก็จะสบตาชายหนุ่มตรงหน้าอย่างไม่พอใจนักเฮียนี่มนตรีเพื่อนของประภัยเองค่ะมนตรีนี่เฮียเหลียงเป็น หญิงสาวเอ่ยอย่างเขินอายเพราะความจริงเธอรักพี่ชายตรงหน้ามาก อ๋อคนรักของประภัยใช่ไหม มนตรีเอ่ยขึ้นพร้อมยกยิ้มออกมา บ้าจริงประภัยเอ่ยอย่างเขินอาย แต่ไม่เท่าอาเหลียงที่ตอนนี้หน้าแดงยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้น ก็จะรู้ความจริงว่ามนตรีและประภัยคือเพื่อนกันเท่านั้น นับจากนั้นทั้งสามก็กลายเป็นเพื่อนรักกันมาโดยตลอดไปไหนมาไหนมักจะไปด้วยกันเสมอ ไม่ว่าจะกินเที่ยว แม้แต่ติวหนังสือก็มีอาเหลียงเป็นอาจารย์ติวให้เฮียครับ ข้อนี้ตรีไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลยมนตรีเอ่ยขึ้น เมื่อเขาจะต้องสอบการบิน ตามที่ครอบครัวต้องการเพราะพ่อเขาเป็นนักบิน ไหนมาดูดิ อาเหลียงขยับมานั่งใกล้ๆมนตรีใบหน้าที่มันชิดกันจนรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงของคนตัวบางอย่างมนตรี เลขข้อนี้ง่ายจะตายไป มานี่เฮียสอนให้ อาเหลียงที่ตั้งหน้าตั้งตาสอนเลขให้กับมนตรี ซึ่งมนตรีก็ตั้งใจฟังแต่เพราะอะไรก็ไม่ทราบทำให้ใบหน้าของมนตรี ที่ทำหน้างวยงง หันมองไปยังคนที่กำลังสอนเพื่อสอบถาม จมูกเจ้ากรรมจึงโดนเข้าเต็มๆกับแก้มของอาเหลียง ฟอดโดนติดๆอะ เสียงอาเหลียงเอ่ยขึ้นเบาๆอย่างรู้สึกแปลกๆสายตาทั้งคู่ต่างจ้องมองกันปลายจมูกรั่นเล็กน้อยใบหน้าได้รูปของมนตรีทำให้ตัวอาเหลียงเองเผลอที่กดริมฝีปากลงริมฝีปากนิ่มของมนตรี ดวงตาสวยที่หลับตาพริ้มหัวใจที่เต้นแรงของทั้งคู่ ก่อนที่อาเหลียงจะรู้สึกตัวว่าตัวเองเผลอทำอะไรลงไป เขารีบผละตัวเองออกจากมนตรี ตรีเฮียขอโทษครับเมื่อทุกอย่างเงียบนิ่งไปหมด ก่อนที่เสียงของประภัยที่กำลังยกขนมเข้ามาจะทำลายความเงียบนั้นทันที ขนมมาแล้วจ้าเสียงหวานได้เอ่ยขึ้น ก่อนที่ทั้งคู่จะขยับที่ออกจากกันเล็กน้อย ทำข้อไหนกันแล้วเนี่ย สาวสวยเอ่ยขึ้นพร้อมยกยิ้มหวานออกมา ประภัยเฮียเหลียงพอดีตรีมีธุระอะว่าจะกลับก่อนเอาไว้เจอกันที่สนามสอบนะโอเค มนตรีเอ่ยขึ้นทั้งใบหน้าที่แดงเห่อพร้อมยกมือไหว้อาเหลียงและเดินออกไปทันที มนตรีนั่งรถกลับบ้านด้วยหัวใจที่เต้นแรงเขาปั่นป่วนหัวใจอย่างบอกไม่ถูก เขารู้สึกถึงความอบอุ่นของอาเหลียง ความเอาใจใส่ของอาเหลียงที่มีต่อเขา และประภัยความเป็นสุภาพบุรุษของอาเหลียงเพราะอาเหลียงไม่เคยที่จะแตะต้องประภัยเลยสักครั้งเท่าที่เขาจะรู้จักมา ทั้งๆที่ทั้งคู่เป็นแฟนกัน เฮียเป็นแฟนประภัยนะมนตรี อย่าแม้แต่จะคิดเป็นอย่างอื่นนะ มนตรีคิดในใจก็จะหลับตาลงอย่างตัดใจ แต่ยังไงเขาก็ตัดใจไม่ได้จริงๆ เขายังคิดถึงแก้มของอาเหลียงแก้มที่ไม่ได้หอมหรือเนียนแต่อย่างใดออกจากกล้าไปด้วยซ้ำแต่เขาก็หลงไหลเพราะแก้มนั้นเป็นของอาเหลียงริมฝีปากนั้นเป็นของอาเหลียง ตรีทานข้าวลูก เสียงของผู้เป็นแม่เอ่ยขึ้น ทำให้มนตรีหลุดจากภวังค์ของความคิดที่มีอาเหลียงเป็นต้นเหตุ ตรีไม่ค่อยหิวอ่ะคุณพ่อคุณแม่ทานก่อนเลยครับมนตรีเอ่ยก่อนจะเดินขึ้นห้องนอนไป สมุดบันทึกถูกเปิดขึ้นหน้าถัดไปมนตรีจะหลดปากกาลงสมุดบันทึกเรื่องราวของอาเหลียงถูกบันทึกทุกวันโดยชายคนนี้ วันที่เฮียแต่งงานผมคงมีความสุขที่สุดเพราะเฮียคือคนที่ผมรัก ได้แค่แอบรักมันก็สุขปนเจ็บแบบนี้ พาไปจบจนถึงวันนั้นจริงๆ มนตรีที่เรียนการบินจบมาทำงานที่การบินแห่งหนึ่ง หน้าที่การงานดีเยี่ยมรูปร่างหน้าตาฐานะทางบ้านทุกอย่างครบแต่สิ่งที่ทุกคนรู้ดีว่ามนตรีไม่ต้องการคือคู่ครอง ยินดีด้วยนะประภัยรู้ไหมว่าวันนี้เธอสวยมากมนตรีเอ่ยชื่นชมเพื่อนรัก ที่ตอนนี้ ยกยิ้มหวานในชุดเจ้าสาวแสนสวย และที่เขาเองมีความสุขมากเช่นกัน คือคนที่กำลังเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขคิดว่าตีจะไม่มาเสียอีก อาเหลียงเอ่ยขึ้นมาสิครับ คนที่ผมรักแต่งงานทั้ง มนตรีที่ไว้ก่อนจะมองเข้าไปในสายตาของอาเหลียง ทั้งสองคนนี่ครับ เพื่อนรัก พี่ชายที่รัก ขอให้มีความสุขมากๆนะ มนตรีเอ่ยขึ้น พร้อมหัวเราะออกมาเบาๆ อาเหลียงเองไม่เห็นใบหน้ามนตรี ภาพวันนั้นมันก็บังเกิดขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรก แต่มันก็ตลอดมานับจากวันนั้น ซึ่งเขาเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเช่นกัน หลังจากงานแต่งงานของอาเหลียงและประภัย มนตรีเองก็ไม่ค่อยได้แวะมาหาทั้งสองคนเลย จวบจนวันนี้วันที่มีข่าวไม่สู้ดีนักกับประภัยเพื่อนรักของเขา มนตรีนั่งมองไปยังรูปถ่ายของเพื่อนรักที่ตั้งอยู่ข้างหน้าผ่านม่านน้ำตาของความเสียใจ ประภัยจากทุกคนไปเพราะมะเร็ง <laughs> เธอจะเป็นเพื่อนรักของฉันตลอดไปนะ มนตรีเอ่ยทั้งน้ำตา นึกถึงจดหมายที่ประภัยเคยส่งมาให้เขาครั้งปลายเดือนก่อน มนตรีหันไปมองยังอาเหลียง และหลานชายตัวเล็ก ที่ตอนนี้อายุเพียง9 เดือนเท่านั้น เฮีย เฮียต้องเข้มแข็งนะครับ เพื่ออาตี มนตรีเอ่ยขึ้น พร้อมเอื้อมมือไปอุ้มอาสง อาตีน้อยของบ้าน ลูกชายคนเดียวของอาเหลียงและประภัย เฮีย เฮียหมดแล้วจริงๆ อาเหลียงเอ่ยขึ้นทั้งน้ำตา มนตรีที่นั่งอยู่ข้างๆ เขาอยากจะเข้าไปปลอบอาเหลียงมากกว่าการเอ่ยปลอบใจ เฮียอย่าคิดแบบนั้นสิครับ เฮียยังมีอาสงมีร้านที่ต้องดูแล มนตรีได้เอ่ยขึ้น สายตาห่วงใยของมนตรีมันทำให้อาเหลียงรู้สึกดีขึ้น เพราะตอนนี้เขาต้องการให้ใครสักคนที่คอยให้กำลังใจมาก หลังงานศพของประภัยผ่านไปหลายเดือน มนตรีก็เข้ามาดูแลอาสงเกือบทุกวัน ช่วงนี้เขาขอลาพักร้อน มาช่วยอาเหลียงดูแลอาสงและหลาน เพราะช่วงนี้อาเหลียงเองก็ยังคงทำใจได้ไม่มากนัก เฮีย มาทานข้าวก่อนนะครับ มนตรีเอ่ยขึ้น พร้อมยกกับข้าวมาตั้งโต๊ะ หันมองอาเหลียงที่กำลังปีร้านก็จะหันมามองอาสงที่กำลังนั่งในรถเข็นเด็ก พร้อมดุกดิกดุกดิกอยู่ ตรีอย่าทิ้งเฮียกับอาสงนะ ตอนนี้เราสองคนไม่มีใครแล้วจริงๆ อาเหลียงเอ่ยขึ้น หลังจากนั่งมองมนตรีที่กำลังนั่งป้อนข้าวให้เด็กน้อยวัยขวบเศษ ท่าทางอาสงก็ติดมนตรีเช่นกัน ตรีไม่มีทางทิ้งเฮียกับอาสงหรอกครับ ตรีจะอยู่จนกว่าเฮียและอาสงจะไม่ต้องการตีแล้ว มนตรีเอ่ยขึ้นพร้อมยกยิ้มหวานออกมา ตรีเราสองพ่อลูกไม่มีวันไหนที่ไม่ต้องการตีนะ อาเหลียงเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าจริงจัง หลังจากทานอาหารเรียบร้อย มนตรีก็พาอาสงเข้านอนเรียบร้อย ก่อนจะเดินเข้าห้องน้ำเพื่อชำระร่างกาย เขาเองก็เหนื่อยกับการเลี้ยงอาสงมาทั้งวันแล้ว ตรีพาตัวเล็กมานอนบ้านนี้บ้างสิลูก งั้นพรุ่งนี้ตีพาไปนะครับ พอดีว่าเฮียเหลือต้องจัดยาชุดใหม่เข้าร้าน ตรีว่าจะช่วยเฮียสักหน่อย ดีใจจังเลยพ่อ อาสงจะมาพรุ่งนี้ เสียงดีใจของพ่อแม่มนตรีที่หลงรักเด็กน้อยน่ารักอย่างอาสงมาก มนตรีวางมือถือลงทั้งรอยยิ้ม ก่อนจะเข้าห้องน้ำ กอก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  ตีนอนหรือยัง เสียงจากคนข้างนอกเอ่ยขึ้น มนตรีที่กำลังล้มตัวลงนอนสวมกอดอาสงตัวน้อยอยู่ มนตรีเดินไปที่ประตูพร้อมเปิดประตูให้คนข้างนอกเข้ามา ยังครับ เฮีย ยังไม่นอนเหรอครับ มีอะไรหรือเปล่า มนตรีเอ่ยขึ้น อาเหลียงเดินเข้ามาที่เตียงนอน ก่อนจะก้มมองลูกชายตัวขาว ที่ตอนนี้หลับสนิทพร้อมขวดนม อาเหลียงยกยิ้มออกมาก่อนจะยกมือลูบไปที่หัวกลมของลูกชาย อาสงผิวขาว ขนตาสวย น่ารักน่าชังเหมือนประไพเลย อาเหลียงเอ่ยขึ้น มนตรีที่เดินเข้ามานั่งข้าง พร้อมยกมือปลอบใจอาเหลียง ประไพ เธอจะไม่มีความสุขเอานะครับ หากเห็นเฮียยังเศร้าอยู่แบบนี้ มนตรีเอ่ยขึ้น อาเหลียงหันมองมนตรีก่อนจะกุมมือมนตรีไว้แน่น สายตาที่มองมายังมนตรี ความรู้สึกที่เขาเก็บมานานหลายปี นับจากวันนั้น มนตรีตกใจเล็กน้อย เมื่ออยู่ๆอาเหลียงก็ยกมือมากุมที่ใบหน้าขาวของมนตรี เฮีย จะทำอะไรครับ มนตรีเอ่ยขึ้น แต่อาเหลียงไม่ได้เอ่ยอะไร เขายกนิ้วโป้งเกลี่ยไปทั่วแก้ม และริมฝีปากของมนตรี ก่อนจะกดจูบลงบนฝีปากของมนตรี ความรู้สึกวันนั้น มันกลับมาอีกครั้ง เพราะทั้งสองเองไม่เคยคิดที่จะลืมมันได้เลย มนตรีหลับตารับกับจูบนั้น มนตรีรู้ดีว่าอาเหลียงทำไปเพราะกำลังเศร้า เสียงครางทุกในลำคอดังขึ้น ก่อนที่อาเหลียงจะผละจูบนั้นออกมาอย่างช้าๆ หน้าผาสองคนชนกันและกัน เฮีย มนตรีเอ่ยขึ้นเบาๆ ก่อนจะช้อนสายตาขึ้นมองคนตัวสูงตรงหน้า มนตรีจึงเอ่ยขึ้นต่อ เฮียเผลอจูบตีอีกแล้วนะครับ มนตรีเอ่ยและท่าที่เจ็บปวด ทุกครั้งที่เฮียจูบตี เฮียไม่เคยเผลอสักครั้ง เพราะทุกครั้งมันคือสมองของเฮียที่สั่งให้เฮียทำ อาเหลียงเอ่ยขึ้น มนตรีเม้มปากเข้าหากันเป็นเส้นตรง ก่อนที่จะหันมองเด็กน้อยที่นอนอยู่บนเตียง เฮียอย่าทำแบบนี้เลยนะครับ อาสงต้องมีแม่ ยังไม่ทันที่มนตรีจะเอ่ยจบ ริมฝีปากของเขาก็ถูกปิดสนิทอีกครั้ง และครั้งนี้มันกลับมากกว่าเดิม อย่างที่เคยเป็น ลิ้นร้อนของอาเหลียงถูกสอดเข้าไปในโพรงปากตามหาลิ้นเล็กนั้น ครั้งแรกของมนตรีเขาไม่เคยให้ใครได้สัมผัสจูบนั้นเลยนับจากวันนั้น เพราะเขากลัวว่ารอยจูบนั้นจะจางหายไป เสียงครางเบาๆของมนตรีที่เปล่งออกมา ก่อนที่ร่างของมนตรีจะถูกอาเหลียงอุ้มมาวางอยู่บนโซฟาเล็กนั้น อย่าครับเฮีย ทำไมล่ะ หรือที่จริงแล้ว ตีก็ไม่ได้คิดแบบเฮียเลย อยู่ๆอาเหลียงก็เอ่ยขึ้น เฮียกำลังสับสนอยู่ ตีเข้าใจดี แต่ตีอยากให้เฮียลองคิดดูอีกครั้งนะครับสำหรับเรื่องของเรา บางครั้งเฮียอาจจะไม่ได้คิดกับตีแบบนั้นก็ได้นะครับ มนตรีเอ่ยขึ้น เขาเองก็ไม่อยากให้อาเหลียงมาเสียใจทีหลัง หากทำอะไรลงไปแล้ว เฮียขอโทษนะ มนตรียกยิ้มหวานให้อย่างเข้าใจ ก็จะหันมองไปยังเด็กน้อย ที่นอนหลับสนิทอยู่ตอนนี้ ตรีเฮียนอนด้วยได้ไหม มนตรียกยิ้มขึ้นก่อนจะพยักหน้า ครับ งั้นเดี๋ยวตีไปดูไฟก่อนนะ เดี๋ยวก็มาครับ มนตรีเอ่ยขึ้น แล้วก็เดินออกไป อาเหลียงมองหลังมนตรีจนลับไป เขาก็มองเด็กน้อยที่หลับสนิทพร้อมกดจูบที่แก้มเบาๆ เตี่ยรักลูกนะ ครอบครัวเราไม่ต้องมีแม่ก็ได้ ตีน้อยว่างั้นไหม เรามีแค่เตี่ย ตีน้อย และนัตตี แค่นี้ก็พอใช่ไหม อาเหลียงเอ่ยขึ้นเบาๆ ก็จะหลับตาลงช้าๆ เมื่อมนตรีปิดไฟเรียบร้อย แล้วก็เดินเข้ามาที่เตียง ดึงผ้าห่มขึ้นมาห่มให้อาสง และอาเหลียงก็จะล้มตัวลงนอน ตรี มานอนตรงกลางสิ ลูกจะได้นอนริมนั้นจะได้ไม่ตกนะ อาเหลียงเอ่ยขึ้น เพราะผู้ชายสองคนมานอนเตียงเดียวกันมันก็ดูแคบไป มนตรีลุกขึ้นมา ล้มตัวนอนอยู่ระหว่างอาเหลียงและอาสง หัวใจที่เต้นแรง ความรู้สึกที่แน่นจุกไปด้วยความสุข ได้แค่นี้เขาก็ดีใจแล้ว เฮียขอกอดได้ไหม แค่นอนกอดเท่านั้น อาเหลียงเอ่ยขึ้น เขาต้องการแบบนี้มานานแล้ว แขนหนาพาดผ่านเอวบาง พร้อมมือสองมือที่ประสานกันอย่างอัตโนมัติ ไม่ต้องมีใครสั่ง หัวใจของเขาทั้งสอง สั่งกันเอง แต่ติดที่ว่าต่างคนต่างไม่รู้จะเริ่มกันยังไงมากกว่า หากวันหนึ่ง เด็กน้อยที่นอนอยู่เอ่ยถามขึ้น ตีได้แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับเฮีย มนตรีเอ่ยขึ้น พร้อมหลับตาลงทั้งน้ำตา มืออีกข้างก็สวมกอดเด็กน้อยที่กำลังหลับอยู่ อีกข้างก็กำลังประสานเข้าด้วยกัน กับคนที่เขาแอบรักมาตลอด 13 ปีต่อมา อาเหลียงและมนตรีก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาปกติ อยู่เลี้ยงอาสงตามแบบของทั้งสองคน ถึงแม้แรกๆจะโดนดินทามาโดยตลอดเรื่องของความไม่ถูกต้อง เพราะย่านนั้นเป็นคนเชื้อสายจีนส่วนใหญ่ ต่างไม่ยอมรับเรื่องแบบนี้ แต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยที่จะทำผิดอะไร ตลอด10 กว่าปี อาเหลียงและมนตรีไม่เคยเกินเลยกันมากกว่าสัมผัสภายนอกเท่านั้น สวัสดีครับเตีย สงหิวแล้วอ่ะ เสียงน่ารักเอ่ยออกมาเมื่อลูกชายวัย14ของเขากลับมาจากโรงเรียน เดี๋ยวเตี่ยโทรสั่งให้นะ กินอะไรเดียลูก อาเหลียงเอ่ยขึ้น คิดถึงนาตีจังเลยอ่ะเมื่อไหร่จะกลับมานะ เด็กน้อยเอ่ยขึ้น พร้อมกับเอามือยันคางเล็กตัวเองไว้อย่างน่ารัก ก็จะเงยหน้ามองคนเป็นพ่อที่ยกมือจับหัวกลมไปมา รอบนี้นาตีไปยุโรปน่าจะนานหน่อยนะทนหน่อยนะโอเค อาเหลียงเอ่ยขึ้น หนูจะทนได้ฮะว่าแต่เตี่ยเหอะทนได้หรือเปล่า น้ำเสียงทะเล้นน่ารักเอ่ยขึ้นแซวผู้เป็นพ่อ พอรู้ดีว่าพ่อและน้าของเขารู้สึกยังไงต่อกัน <laughs> อย่ามาแซวเตี่ยนะว่าแต่มีการบ้านไหมขึ้นไปทำการบ้านก่อนไป เดี๋ยวข้ามาส่งเตี่ยจะเรียกนะ ครับผม ฟอด รักเตี่ยที่สุดเลยครับ สงที่กดจมูกหอมแก้มผู้เป็นพ่อก่อนจะวิ่งขึ้นบ้านไป คือไปทำการบ้านจริงๆนะอย่าเอาแต่เล่นเกมล่ะ อาเหลียงเอ่ยขึ้นอย่างรู้ทันลูกชายของตัวเอง ครับคุณเตี่ยที่รัก เสียงน่ารักเอ่ยประชดในขณะที่รีบวิ่งเข้าห้องไป อาเหลียงเองก็หัวเราะออกมาเบาๆก็จะมองไปยังหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ตอนนี้ปรากฏใบหน้าขาวของใครคนหนึ่ง อย่าบ่นลูกนะสิเฮียจะดุลูกทำไมกันน่ะ ฮะ ได้ยินด้วยเหรอ ได้ยินสิเสียงดังขนาดนั้นน่ะ ไม่อยากให้บ่นรีบลาออกแล้วก็มาอยู่เฝ้าลูกเลยสิอย่ามาท้านะเฮีย ไม่ได้ท้าถ้าไม่อยากให้อาซงถูกบ่นหรือกินแต่กับข้าวตามสั่งที่มีแต่ผงชูรสก็รีบลาออกมาสิไม่คุยกับเฮียแล้วเพราะตอนนี้กำลังมีคนแอบฟ้องตีอยู่ครับ มนตรีเอ่ยขึ้น ก่อนจะยกมือถือขึ้นมาโชว์เป็นข้อความจากเด็กน้อยน่ารักที่กำลังฟ้องเรื่องอาหารการกินที่แสนจะคิดถึงของน้าตี <laughs> เฮียก็คิดแบบลูกนะ ลาออกเถอะนะลาออกมาดูแลเฮียกับลูกเถอะนะนี่มันก็7 ปีแล้วอาเหลียงเอ่ยขึ้นแต่ยังไม่ทันที่มนตรีจะเอ่ยขึ้น เสียงลูกน้องของมนตรีก็ดังเข้ามา กัปตันครับโปรแกรมสุดท้ายแล้วครับ ชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลา ที่ผ่านเข้ามาในวิดีโอทำเอาอาเหลียงรู้สึกหงุดหงิดใจก็จะเอ่ยขึ้นเมื่อชายหนุ่มนั้นออกไปแล้ว ใครน้ำเสียงแข็งขึ้นเอ่ยออกมาตลอดเวลาที่เขามีมนตรีมาเขาไม่เคยมองใครหรือผู้หญิงคนไหน แต่เขาเองลืมไปว่าเขาไม่เคยจะบอกรักมนตรีเลยสักครั้งตั้งแต่วันที่เขาและมนตรีสัญญาว่าจะดูแลอาซงด้วยกัน แค่ลูกน้องครับไม่ต้องเสียงเข้มขนาดนั้นหรอก แค่นี้ก่อนนะเฮียตีขอไปทำงานก่อนนะครับอย่าดุลูกมากนะครับ เดี๋ยวสิ ยังไม่ทันที่มนตรีจะกดปิดอาเหลียงก็เอ่ยทักไว้ มีอะไรเหรอครับเฮีย มนตรีเอ่ยขึ้นถาม ตั้งใจทำงานนะเฮียกับลูกรออยู่ ครับคุณเฮีย ไปนะครับ น้ำเสียงน่ารักเอ่ยประชด ไม่แปลกที่อาซงได้ความน่ารักมาจากใครเดี๋ยวสิ มนตรียกยิ้มออกมาเมื่ออีกคนเอ่ยทักอีกครั้ง อะไรอีกครับ มนตรีเอ่ยขึ้นอาเหลียงที่กรอกตาไปมาก็จะเอ่ยขึ้น คิดถึงนะ ไปทำงานเถอะ อาเหลียงเอ่ยขึ้นก่อนจะปิดวิดีโอทันที เขาทั้งเขินทั้งอายที่จะบอกรักและพูดอะไรออกมาแบบนี้ เพราะอายุก็ป่านนี้แล้ว เตีย ถ้ารักก็บอกไปดิฮะ หนูรอเล่นนะตีว่าแม่อยู่นะ ไอ้ตัวแสบมาแอบฟังผู้ใหญ่คุยกันนะ เดี๋ยวเถอะ ก็หนูหิวนี่นะ ข้าวมาหรือยังอะฮะ เสียงเล็กเอ่ยขึ้นพอดีกับร้านข้าวยกจานอาหารตามสั่งมาพอดี ตัวเล็กก็วิ่งไปรับมาทันทีก่อนจะนั่งทานข้าว อาเหลียงมองไปยังลูกชาย สมบัติชิ้นหนึ่งที่ประภัยทิ้งไว้ให้เขา แต่เขาก็ต้องขอขอบคุณประภัยที่ทิ้งสมบัติอีกชิ้นไว้ให้เขาอย่างมนตรีเพื่อรักของเธอ อาสง เอาผ้าไปตากหลังบ้านแล้วนะลูก ผ้าปัดเสร็จแล้ว อาเหลียงเอ่ยเรียกลูกชาย ก็จะหันไปขายยา และแนะนำยาให้กับคนไข้ปกติ กรุงกริงกรุงกริง สอบถามก่อนได้นะครับ อาเหลียงเอ่ยขึ้นโดยที่ยังไม่ได้มองลูกค้าที่เข้ามา เจ๊กเหลียงทรงอยู่ไหมฮะ เสียงเล็กน่ารักเอ่ยถาม อ้าว ของขวัญ อาทรงตากผ้าอยู่หลังบ้านโน่น ขอบคุณฮะ อาเหลียงยกยิ้มออกมากับความน่ารักของเด็กน้อยบ้านตรงข้าม ของขวัญเป็นเด็กรุ่นเดียวกับอาสง เป็นเด็กดีมากๆ แต่ติดที่มาม่าของเขาเป็นบ้านเล็ก ทำให้ดูจะมีปัญหาเล็กน้อย กรุงกริงกรุงกริง สอบถามก่อนได้นะครับ อาเหลียงเอ่ยขึ้นทั้งที่ยังก้มหน้าอยู่ ขอถุงยาง2 กล่องนะครับ อาเหลียงหงุดหงิดใจ เสียงหวานขนาดนี้ อยู่ๆก็มาซื้อถุงยางตั้งแต่เช้า ความเงียบนี่ไม่เคยปราณีใครจริงๆ แหมแต่เช้าเลย เอ้ย โอ้โห น้ำเสียงทำท่าจะเอ่ยบ่นพร้อมเงยหน้าขึ้นมามองลูกค้า แต่กลับเงียบพร้อมอ้าปากค้างไปเลย เสียงทำท่าจะเอ่ยเรียกชื่อคนตรงหน้า นิ้วเรียวสวยจรดที่ริมฝีปากจนอาเหลียงหลงไหล ชูไม่ต้องบอกลูกนะครับ เดี๋ยวตีกลับมา ฝากของไปเก็บก่อนนะ มนตรีเอ่ยออกมา ทั้งที่ใจเขาอยากจะสวมกอดคนตรงหน้ามากเพียงใด ไปครั้งนี้เขาไปนานมากเพียง เพราะอยากจะทำงานให้มากที่สุด แล้วจะไปไหนอ่ะ เพิ่งกลับมาเฮียว่าไปพักก่อนไหม อาเหลียงเอ่ยถามขึ้นอย่างเป็นห่วง ก่อนจะดึงกระเป๋าของมนตรีไว้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตีออกไปซุปเปอร์มาร์เก็ตก่อนแป๊บนะครับ อยากทำของอร่อยๆให้คนแถวนี้ทาน กินของไม่มีประโยชน์มาหลายเดือนแล้วนี่ เดี๋ยวมานะครับ รอยยิ้มหวานที่ถูกส่งมาทำเอาอาเหลียงใจเต้นแรง มนตรีกลับมาครั้งนี้ เขาจะต้องบอกรักมนตรี พอไปรู้ว่ามนตรีกลับมาครั้งนี้จะมาได้แค่กี่วัน และอีกกี่เดือนที่มนตรีจะต้องกลับไปทำงานอีก ซึ่งอันที่จริง เขากลัวความใกล้ชิดของลูกน้องคนนั้นมากกว่า อาตีอาตีลงมากินข้าวได้แล้ว อาเหลียงตะโกนเรียกลูกชายที่หมกตัวอยู่บนห้อง ของขวัญก็กลับไปนานแล้ว อาเหลียงเดินหงุดหงิดเข้ามาก่อนจะปิดร้าน วันนี้เขาปิดร้านไว เพราะมนตรีบอกว่าจะมีเรื่องบอกสองพ่อลูกวันนี้ ร่างเล็กวิ่งลงมาจากชั้นบน ดิ่งมาที่โต๊ะอาหารที่ดูตะการตาพร้อมดวงตาที่เบิกกว้าง ว้าว ทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้ล่ะครับ เสียงของลูกชายเอ่ยขึ้น อาเหลียงยกยิ้มออกมาอย่างมีความสุข ยิ่งเห็นลูกชายวิ่งเข้าไปกอดนาตีของเขา นาตีคนที่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆ นาตีคนที่ลูกชายเขาพร่ำบอกเสมอว่าอยากเรียกนาตีว่าแม่ แต่ติดที่ว่านาตีของเขาเป็นผู้ชาย เห็นบอกว่ามีเรื่องอยากจะบอก มีเรื่องอะไรเหรอ อาเหลียงเอ่ยถามคนข้างๆด้วยแววตาที่กลัวเรื่องที่จะบอกเหลือเกิน นาตี อย่าบอกนะว่ามาแป๊บเดียวแล้วจะไปอีกหลายเดือน หนูคิดถึงนาตี ครั้งที่แล้วก็ไปเกือบ5 เดือน นาตีไม่คิดถึงหนูกับเตียเลยเหรอครับ น้ำเสียงเบาลงของลูกชาย อาเหลียงค่อยๆลูบช้อลงพร้อมมองไปยังมนตรีที่กำลังสวมกอดอาทรงไว้ โตแล้วนะอาตี นาตีเขาต้องไปทำงานนะลูก เสียงปลอบใจของอาเหลียงเป็นคำปลอบใจตัวเองไปด้วย ก่อนที่มนตรีจะหัวเราะออกมาเบาๆกับพ่อลูกคู่นี้ที่อยู่ๆก็ดราม่ากลางโต๊ะอาหารโดยที่เขายังไม่ได้บอกเล่าอะไรเลยสักนิด เอาเข้าไปสองพ่อลูกคู่นี้นาตียังไม่ได้บอกเลยนะว่าจะไปไหนอีกอะ สองพ่อลูกที่มองเขาด้วยสายตาเดียวกัน ก่อนจะทำหน้างงๆ ก็ทุกครั้งนาตีก็จะบอกว่าคราวนี้จะไปประเทศนั้นประเทศนู้นประเทศนี้กี่เดือนประเทศนี้กี่เดือนแบบนี้ตลอดอ่ะ <laughs> น้าก็จะบอกเหมือนเดิมนั่นแหละ ยังไม่ทันได้เอ่ยจบใบหน้าเล็กก็ซบที่อกเขาอีกครั้งพร้อมน้ำตา มือบางลูบบนกลุ่มผมนิ่มเบาๆก็จะเอ่ยขึ้น น้าก็จะบอกว่านับจากวันนี้ น้าจะไม่ไปไหนแล้วครับ น้าจะอยู่กับอาซงตลอดไปหรือจนกว่าเจ้าของบ้านหลังนี้จะไม่ให้น้าอยู่แล้ว ประโยคคำพูดของมนตรีทำสองพ่อลูกนิ่งไปเลย ก่อนที่เด็กน้อยจะปล่อยโฮออกมาพร้อมเสียงหัวเราะ ความสุขที่มีตอนนี้มันคือความสุขที่มนตรีต้องการมันมานานแล้ว แต่ที่เขาต้องการมากกว่าตอนนี้ก็คือคำว่ารักจากผู้ชายข้างๆ10 กว่าปีมานี้เขารู้ดีว่าอาเหลียงยังลืมประภัยไม่ได้ เขาคิดแบบนั้น สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ Yeah.
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio